ปลัดครับ สวัสดีครับผมนะครับอาตอนนี้ท่านกำลังอามองหาผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับ ไม่ก็เดินดูหลายๆร้านนะครับ ก็ เอ่อ เห็นเสื้อผ้าของน่านผมผมผมมาน่านหลายรอบนะด้วยความรักนะด้วยความรัก
ครับผม
แล้วก็เห็นสินค้าของน่าน ผมก็ชื่นชมนะครับ ว่ามีการพัฒนาโดยโดยโดยหนึ่งยังคงเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามทำให้มัน modern ขึ้นนะฮะสามารถที่จะสวมใส่ในทุกโอกาส
ครับผม ครับผม
กับคนทุกวัยได้ก็ก็ถือว่า พัฒนาเมืองน่านพัฒนาได้มาไกลมากในในผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับนะ
ครับผม
ครับ
แล้วปกติแล้วอ่าท่านรองเนี่ยชื่นชอบผลิตภัณฑ์อะไรเป็นพิเศษครับ
ก็ก็ไม่นะฮะทุกอย่างที่ที่ที่เป็น
อ๋อมีไวเลสครับ
ทุกอย่างที่เป็นเป็นเป็น product ของน่านโอเคครับผมผมว่า
ขอทุกอย่างเลยนะครับ
ฮะเพราะว่ามัน ผมว่ามันมันทำจากใจมากกว่า แล้วก็แล้วก็มีเอกลักษณ์ของน่านนะครับผมว่านะก็คงไม่ได้มองหาอะไรเป็นหลักก็มีทุกอย่างตอนนี้มีทั้งเงินมีทั้งผ้า
ครับผม
<laughs> เมื่อคืนก็ประมูลผ้าไปนะครับ <laughs> ครับ
อ๋อ เมื่อคืนประมูลผ้าที่ด้านบนเวทีเลยนะครับ
ด้านบนเวทีครับพอดีพอดีผมเป็นเพื่อนกับผู้ว่าฮะแล้วก็พอดีก็เลย เอ่อผ้าสวยฮะอันแรกเห็นติดใจเลยฮะประมูล
ครับ
ก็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 ราคาไม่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 ก็ถือว่าราคาค่อนข้างดีมากนะครับพอดีโชคดีไม่ไม่มีคู่แข่งก็เลย <laughs> ก็เลยได้รา
อยากจะให้ท่านรองสุดท้ายครับ
ได้ราคา
อยากจะให้ท่านรองฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่มาเที่ยวงานเทศกาลดอกชมพูภูคาบานภาคเหนือน่านสู่อาเซียนครั้งที่สองประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ ครับ
ในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ถ้านักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ
ครับ
ถ้าถ้ายังไม่เคยมาน่านนะครับน่านอาจจะเป็นเมืองสุดท้ายที่อยู่ชายแดนนะครับ หลายครั้งในอดีตน่านอาจจะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเป็นสีชมพู
ครับ ครับ
ของความรักของหัวใจของคนน่านที่มีต่อคนที่มาเยือนนะครับ
ครับ
และ ผมการันตีเลยนะครับว่าใครที่มาเยือนน่านจะหลงรักน่านนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมกราบขอบพระคุณท่านรองอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับ
ครับสวัสดี
นี่ก็คือเสียงจากท่านรองนะครับว่าอยากจะให้นักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับได้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดน่านนะครับมีความรู้สึกอิ่มเอมมีความรู้สึกปลาบปลื้มนะครับนอกเหนือจากมาท่องเที่ยวดูธรรมชาติแล้วนะครับเราก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมให้ทุกๆท่านนะครับได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าทอเมืองน่านนะครับรวมไปถึงเครื่องเงินน่านในราคาพิเศษกันด้วยนะครับผมอ้าวตัวนี้เราพักเบรกกันสักครู่เดียวเลยครับเดี๋ยวเจอเจอกันต่อในช่วงต่อไปกันแล้วกันนะครับ